Sacrificial lamb,
เจ้าแกะบูชายัน
you will receive our most sacred body.
เจ้าจะได้รับ กายหยาบอันศักดิ์สิทธิ์
It begins
เริ่ม
now.
ณบัดนี้ ฮะ นี่จริงหรือฝันไป สวัสดีครับผมเบริเฟอร์ นี่คือ Resident Evil 4 Remake
Hey,
Chapter ที่ 2
stop it.
เฮ้ย หยุดนะ
Hey, Yankee.
เฮ้ย ไออเมริกัน
Name?
มีชื่อปะเนี่ย
Leon.
ลีออน
Quiet type, eh?
ไม่ค่อยพูดสินะ
I'm Luis Serra.
ผมชื่อรุยเซ ล่า
Guess you, me,
คุณกับผมคงจะ
picked the wrong spot to vacation, eh?
เลือกสถานที่เที่ยวพักร้อนผิดไปหน่อย
Hey,
เฮ้ย
stop it. You move, I move.
พอได้แล้ว คุณขยับผมก็ขยับ
And I'm beat up enough as it is.
แค่นี้ก็น่วมพออยู่แล้ว ดึง
I can see you're thinking.
ผมรู้นะว่าคุณคิดจะทำอะไร ไม่ สนนะ
Bet you've been in spots like this before.
เคยอยู่ในสภาพอย่างนี้มาก่อนสินะ
I guess
งั้นขอเดาว่า
you're here looking for someone?
คุณมาตามหาใครบางคน
One more guess.
กูดึงต่อละ
Maybe
ขอเดาอีกทีหนึ่ง
some missing senorita?
ใครบางคนที่ว่านั้นคือหญิงสาวที่หายไป
Young girl?
ฮะ เด็กหญิงสาวงั้นเหรอ
Talk.
พูดมา
Now.
เดี๋ยวนี้
All right.
โอเค
See,
ก็
heard chatter about moving the senorita.
ได้ยินมันคุยกันว่าจะเคลื่อนย้ายตัวแม่สาวน้อย
Moving her.
ย้ายตัวเหรอ
Where?
Who knows?
ไปที่ไหน จะไปรู้ได้ไงเราแต่หลังจากนั้น
But later, saw some men dragging someone
ผมก็เห็น คนกลุ่มหนึ่ง
to the old church.
ลากใครบางคนไปที่โบสถ์หลุด ไอ้เวรเอ้ย
Ah, hanging with you,
อยู่กับคุณนี่มัน
not healthy.
ไม่ดีต่อสุขภาพ กระชากทัน ขวานเกือบจามกระบาล เลิกพูดมากแล้วช่วยกันก่อน คล้องแล้วดึง ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวกับที่มาไล่ลีออนบนบ้าน แล้วลีออนกระโดดลงหน้าต่างไป แม่งจะเอาให้ได้ ลีออน เอาเข่าดาม ฉีกถุงเล จากระยะไกล โอ้โห ไอ้หลุยคว้ากุญแจ ไข ชิ่งก่อนเลย
Hey, we're not done here!
เฮ้ย ยังคุยไม่จบ
Later, amigo.
ลาก่อยนะสหาย เฮ้ยดีนะแม่งยังโยนกุญแจไว้ ยังมีไมตรี <laughs> ยังมีไมตรี
Shit, I took my gear.
ไอ้เวนเอ้ยแม่งเอาของก็ไปหมดเลย เกลี้ยง และเราต้องไปเอาคืนมา ฮานิแกน
Condor 1 to Roost.
แรงหนึ่งเรียกกิ่ง นก
I've located Baby Eagle.
เจอพิกัดอินทรีน้อย แล้ว
It sounds like she's being kept in some church.
ดูเหมือนจะถูกพาตัวไปขังไว้ที่โบสถ์
Great. That's good news.
เยี่ยม จัดว่าข่าวดี
I heard it from this guy I met.
ผมได้ข้อมูลมาจากชายคนหนึ่ง
He said his name is Luis Sale.
บอกว่าตัวเองชื่อหลุยส์เซล่า
There's something fishy about him.
มันมีสังหรณ์แปลกๆ
I need you to run a background check.
ผม อยากให้คุณช่วยขุดข้อมูลภูมิหลัง เขาหน่อย
Wilco, Condor One. I'll see what I can find.
ได้เลย แรงหนึ่ง จะลองหาดู
In the meantime,
ระหว่าง นี้
make your way to that church.
ไปถึงโบสถ์
Right.
ได้
I'm probably due for confession anyway.
ผมมีบาปต้องสารภาพอยู่แล้ว
Condor 1, out.
แรงหมายเลขหนึ่งเลิกกัน มีดครัว โอเค ตรงนี้เราต้อง CQC Close Quarter Combat ล้วนๆ ไม่มีปืนนะครับ ไม่ยากวิ่งเข้าด้านหลัง เรากระซวกได้เลย เก็บมีดมา แล้วก็ ประจันหน้าอย่างนี้แหละมาเข้ามา ปัดทิ้งแล้วเตะสวนลุกขึ้นมา ซ้ำเรียบร้อย จกกับดักทิ้งไป เปิดตุ่มโอเคต่อเลย กระโดดเข้าไป เสียบดื้อๆอย่างนี้แหละ โอเคเคลียร์ ทีนี้ก็เหลือแค่ เข้าประตูไปให้ทัน ซึ่งก็ไม่ยากครับ วิ่งตามนี้ เราเคลียร์กับดักหมดแล้ว มาทางไหนกลับทางนั้น ระดับยิ่งยากประตูยิ่งตกเร็ว เราจะไม่จบกับดักก็ได้นะวิ่งหลบเอา แต่มันเสี่ยงที่จะโดน damage เพราะฉะนั้นผม play safe ไว้ก่อน โอเคได้ของ
I'll be taking these back.
กวาดให้เกลี้ยง ขอคืน โอเคปลดล็อก ไปต่อได้ ว่าไงลูกพี่คนคุ้นเคย
Over here, stranger.
เชิญทางนี้เจ้าคนแปลกหน้า
Who's that?
ใครวะน่ะ ลีออนยังงง
Let's do some business.
มาทำธุรกิจกันหน่อยดีกว่าฮะ มาอ่านก่อน จัดการกับพวกฝูงหนูที่เข้ามาคุกคามในเขตโรงงานเราไม่รู้ว่ามันมีเชื้อโรคอะไรมาด้วยหรือเปล่าแต่เราไม่ต้องการคำตอบหรอก ฆ่าหนูแลกสไปเนล แค่นั้นแหละ สูตรการรวยไวโดยพ่อค้า ทำ quest เสริมมาเป็นไงบ้างล่ะ รู้ไหมว่าสไปเนลที่คุณได้รับเป็นรางวัลสามารถนำมาแลกของที่ไม่สามารถหาซื้อได้ แผนที่พวกนี้จะเผยตำแหน่งขุมทรัพย์ที่พวกลัทธิบ้าคลั่งซ่อนเอาไว้ กว่าจะหามาได้นี่แทบตาย ถ้าใช้เจ้าแผนที่นี้คุณจะไม่ถังแตกอีกต่อไป คุณอาจจะต้องเข้าไปหามันในพื้นที่เสี่ยงภัยแต่คุณไหวอยู่แล้ว <laughs> พูดง่าย แต่มันคือตำราชี้ทางรวยนะครับ รวยจริง แต่ก็เสี่ยงจริง
Got some new wares, stranger.
มีของใหม่มาขาย
You're in
กระสุนไรเฟิล เดี๋ยวก่อนจะขาย craft กระสุนปืนสั้น แล้วก็ผสมยา เพิ่มมูลค่า ยังเหลือ กระสุนอีกหน่อย โอเค เบื้องต้นประมาณนี้
Welcome.
ยินดีต้อนรับ
I got something new for you.
มีของใหม่มาขายเรื่องมึงเหอะ มึงสิต้องซื้อกู โอเค 10,000
Your value, thank you.
ปล่อยไปก่อน พวกปืนพิเศษที่ได้มาจาก Deluxe Edition หรือตัวที่ปลดล็อกมาผมจะไม่ใช้นะครับ จะใช้อาวุธ standard เป็นหลัก ตามนั้นเพื่อความท้าทาย
A deal well struck.
และความตามเนื้อเรื่อง
<laughs>
<laughs> อัพ กระเป๋าก่อนเลย
A bit more space never hurt anyone. Perfect size for you, stranger.
1903 ของเต็มไม่เป็นไร
Let us know when you've made some room.
จัด auto ซื้อ
Wish your enemies sweet dreams from afar, with a bullet straight through their heads.
ส่งศัตรูไป เฝ้ารากมะม่วง ด้วยกระสุนนัดเดียวจากระยะ ไกล เจาะหัวกะโหลกมันเลย
<laughs> Go on, take this as well.
<laughs> เอาไปเลย
Free of charge.
อันนี้แถมฟรี เราก็จะได้ ACOG ฟรีมาอันหนึ่ง
All yours, stranger.
เอาไปเลยเจ้าคนแปลกหน้า ต้องซ่อมละเดี๋ยวข้างหน้าต้องใช้
Give that the care it deserves.
ดูแลมันให้ดีอย่างที่มันควรจะเป็น แน่นอนอยู่แล้วพวก
This kind of work is about finesse, stranger.
ผมเน้นความทนทานก่อน ใช้บ่อย
Well then, what can I do you for?
แทนโล่ ได้
Don't get yourself killed now.
อย่าเอาตัวเองไปตายเลย <laughs> ปากเสีย ไปละ
The hell am I?
กูอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ เอา ACOG มาใส่กับสปริงฟิลด์โคตรจะ PUBG assign เข้าเบอร์3แล้วก็ระเบิดไม่ heavy ลงไปที่ช่อง8โอเค เดินทางได้ อีป้า ยิง ยิง เตะเข้าให้ เฮ้ย อย่า อย่าดิ้น รีบเสียบซะ จะได้ไม่เปลืองกระสุน โอเค ข้างหน้านี้บูหนักมาก แต่เดี๋ยวเราจะลักไก่มานิดนึง โดยการหลอยตัวบน พอลงไปจะได้วิ่งง่ายๆ หนึ่งหัว จุดต่อไป อีป้าไฮกราว อีป้าข้างบ้าน
All right.
แล้วก็ไอ้หนุ่มท้ายซอย บรรจุ 1 2 3 4 เต็ม USP สลับแม็ก ถือไรเฟิลไว้ เอาละของจริงละคราวนี้ ขวา headshot ทะลุตุ่ม อีกตัวหนึ่ง ไม่พลาด บรรจุ เคลื่อนที่ 2 นาฬิกา ถือระเบิด ปลดชนวนซะ รับศึกแนวหลังทางเดียว ซ้ายมันจะยังไม่เข้า รอ ซัดด้วยถัง เปิด เปิด โอเค ตรงนี้ต้องเร็วนิดนึง ไม่งั้นแม่งเทมาเรื่อยๆ ข้างหน้าตัวจุดระเบิด เก็บมา ยิงมือ ข้างล่างเพียบ ระเบิดยัดหนึ่งลูก
Present for you.
ถือลูกซองโดดลงไป เข้ามา ยิง
One down.
ไอ้เชี่ยนี่ผิดแผนปกติต้องไม่มี มาไงวะเนี่ย small key โอเค มาเอาแค่นี้แหละ ไปไปไป ขึ้นบน เหลือแค่ต้องเปิดประตูแล้วหนีไป อีป้า มือเปล่าต้องยิงทิ้งก่อน มือเปล่าอันตรายสุด แม่งจับล็อกแล้วเคาน์เตอร์ไม่ได้ ข้างล่างขวาน เฮ้ย รับไว้ไม่โดน ยิงถัง รับ สวน วิ่งไปก่อนอีป้า ยิงให้เสียหลัก ตรงนี้ละมุมสวย เข้าที่ เอ้ย อีป้าดิ้น เสียบ มาเพียบ ยิงยิงเอ้ยยับยั้ง ระเบิดหนึ่งลูก เคลียร์แนวหลังเปลี่ยนแม็ก โอเคมารับสวน ข้างหน้าแฟลช
There you go.
ไป มึนซ่อนตีนพิทักษ์หมู่บ้าน ลงไป แจกตีนอีก2ตัว
Sorry.
ไปแบบ double ทีนี้ก็ไถกลับขึ้นไป ถ้าจะ no damage ต้องฆ่าให้หมด เพื่อความปลอดภัยของเราเอง ไม่งั้นโดน damage ไอเชี่ยจิ้มพลาดไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก่อนโอเค ไม่ทันละไม่ทันละช้าไปละ ต้องยิง1นัด2นัดเฮ้ยอึดจังวะ3นัด
Next.
เชี่ยถึกชิบหาย ยังไม่จบ มีมาเติมเรื่อยๆยิงหัวไม่ตาย ตั้งหลักก่อน มา ยิง เข้าหัว แทบไม่เป็นเหี้ยเลย โหมด hardcore มึงแทบไม่ระคายกันเลยไงวะเอ้ย ไปเน้นๆมา อีป้ากำลังเสริม ถอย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  ยิง ระเบิดเราหมดแล้ว ถ้ามีอีกลูกหนึ่งจะดีมาก ฆ่าให้หมด กูไม่เสี่ยง โอเค ไม่งั้นเวลาหมุนวาล์วแม่งมาจามข้างหลัง อันตรายมากมันใช้เวลา เดี๋ยวข้างล่างยังเหลืออยู่นะเสียงยังมาอยู่ ยังไม่หมด ศพแม่งนอนซ้อนกัน ตายเป็นเบือ ลูบี้ สลับแม็ก เอาเฮ้ย งงแม่งตายซ้อนกันกูไม่เห็น โอ้อีป้าฟื้น เอาปืนสั้นปลิดชีพมันซะ จบ เปิดตุ่ม เปิดตุ่มโอเคกระสุนมาสลับแม็ก ทีนี้ก็ รีบเลย เปิดรั้วเปิดรั้วเปิดรั้ว ถ้าโดดลงไปมันดักอยู่ ตัวซ้ายเฮ้ยรับสวน ยิงยิงเฮ้ยพลาด จั่วลมไป2 เม็ด วิ่งลงทางเดิม อย่าโดดลงไป มันดักเซตหย่อเราอยู่นี่ไงมาแล้ว ม็อบเกษตรกรเฮ้ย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  เอะอาจจะง้างเฮ้ยรับไปสวน ถ้าจวนตัวมากอย่าหิว headshot รีบควักมีดเลย เฮ้ยมึกหมดรับแดกตีนแทนไปก่อน ถอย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 เปลี่ยนแม็กไอเชี่ยเมื่อกี้เกือบไปแล้วมึงเกือบหลุดแล้ว เข้ามาเข้ามายิงแหมแทงพร้อมกันด้วยนะ เอออย่าดิ้นอย่าดิ้นไม่เอาไม่เอาเปลืองโอเค ทั้งหมดนี้ว่าด้วยเรื่องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หมดไหม โอเค เพลงจบ แต่มันแค่ชั่วคราวครับ เดี๋ยวแม่งก็มาอีก กระสุน1กล่อง ทีนี้ก็กลับเข้ามาช้อปปิ้งได้ ไอ้นี่หยิบแล้ว เราต้องฉกของสำคัญก่อน เผื่อไม่ได้กลับมา เพราะถ้ามันโดนล้อมจนเลยเถิด ผมจะทิ้งของ แต่รอบนี้กลับมาเคลมได้อยู่ ประตูถีบ 2 3ยังไม่หมดนะครับ อย่าคิดว่าหมด เดี๋ยวแม่งมากันอีก เอาละเสียงมาละ ระวังดีๆ สเปรย์ ขว้างระเบิดอยู่ข้างนอก ให้มันขว้างไป โอเค ถีบ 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 วิ่งออกเลย ไม่ต้องไปสู้กับมัน อยากจะขว้างระเบิดเท่าไหร่ก็แล้วแต่มึงเลย โอ้ยเจ็บจุงเบย ปาแม่นมาก วิ่งออกครับ อย่าเสียเวลา แต่จังหวะเมื่อกี้แม่งล้อมหน้าล้อมหลังจริงนะ มันจะมีจุด blind spot นิดเดียวที่เราสามารถยืนยิงกับมันได้ เหมือนเป็นกำแพงล่องหนเอาไว้ trigger ให้มันออกมา กูจะหมุนทำไมล่ะ นี่ โอเค ยังไม่ไข แป๊บหนึ่ง
Hello, stranger.
สวัสดีคนแปลกหน้า มึงรอก่อน เอากุญแจเล็ก มาไขไอ้นี่ดีกว่า หาเงินทำทุน ได้ละ หน้ากากทอง ต้องเอาเพชรไปแปะ แล้วอัพปืนให้เต็ม
Oh, break's over, I suppose.
เอาละ เลี้ยง แล้วก็ครับ ลูกซอง ไอ้นี่ยับยั้งได้ดีมาก เดี๋ยวต่อไปยิงให้หมดแล้วทิ้งเลย
Welcome. What can I interest you in?
ขาย ขายยาทิ้งไป
Ruby's all rubbish. It makes a deal well struck.
3,000
<laughs>
สเปรย์พ่นแผล แค่นี้แหละ 5,000 แล้วก็หน้ากาก
Thank you.
หน้ากากเดี๋ยวต้องใส่เพชรก่อน รูบี้เราพร้อมละ มีด ลง damage ก่อนเลย ใช้ บ่อย
Try that on for size.
ปืน อัพความจุ
We're starting to get an idea of your tastes, friend.
เหลือ 2,900 งบไม่พอว่ะ เดี๋ยวต้อง
Well then, what can I do?
เอาเพชรมา ยัด
You come back any time.
เอาพัดมาเอ้ย ไม่ต้องผวนดิ รูบี้ยัดใส่ ชิ้นนี้ โอเค แล้วถอดของอันเก่ามาใส่ กด R เพื่อถอดออกทั้งหมด แล้วก็เอาไปใส่อีกชิ้นหนึ่งเอ้ย ผิด อันนี้ นั่นแหละ 3แดงโบนัส 1.4
Welcome.
ขาย 19,000 เยี่ยม
A deal well struck. <laughs>
เอาทุนไปลงกับปืนหลักก่อนดีกว่า ความ แรง
This kind of work is about finesse, stranger.
เรทการยิง
Little bit got a selection of good things.
ความจุ จะได้ยิงซ้ำง่าย ขึ้น
Don't get yourself killed now.
โอเค อย่าเอาตัวเองไปตายล่ะ <laughs> พูดประโยคซ้ำๆ run รอบนี้ผมจะเน้นไปที่ USP เป็นหลักก่อนนะครับ พอได้ Black Tail แล้วผมจะเปลี่ยน แล้วจะขาย USP ทิ้ง หวังพึ่ง Critical อย่างเดียวไม่ได้ ไม่เหมือนภาค Original ไอเชียนี่วิ่งไปเสียบแม่งได้เลยดื้อๆ มา ตายซะ ฟรีหนึ่งตัว ซ้าย หัว 3 เม็ดซ้อนตาย กับดักที่พื้น เสียงผู้หญิง เข้าเลยไหมเฮ้ย เดี๋ยว มาละ ยิง ไม่ชะงัก รับเตะสวน ยิง พลาด เฮ้ย เอ้ย ระเบิดสมอง เป็นกล้วยปิ้งเลย เปิด กล่อง Sapphire เก็บไปก่อน เอาไว้แปะโน่นนั่นนี่ กับดัก วิ่งขึ้นไปเลย โซนต่อไปเดี๋ยวเจอไอ้เลื่อยละ มึงเตรียมตัวให้ดี แต่ตรงนี้ไม่ยาก ไม่ต้องไปหลอน เปิดตุ่ม ดูแล้วทำตามผม จงดูและเรียนรู้ ตกกับดักหนึ่งที ยิงคาน ยิงขุมทรัพย์ หยิบมาสร้อยเหม็น เปลี่ยนแม็ก เอาละเสียงมอเตอร์มาละ เลื่อยไฟฟ้ามาแล้ว ยิงให้เซ ไม่ต้องไปเปลืองกระสุนลูกซองในตัวเนี้ย ยิงหัวให้เซ เตะหรือเอามีดปักก็ได้สักอย่างหนึ่งให้แม่งล้ม แล้วเราวิ่งสวนเข้าไปเลย จะมีระเบิดผูกอยู่ มุดลอด แล้วยืนรอผลงานครับผม <laughs> ให้เลือดมันโลที่สุดเท่าที่จะโลได้ แล้วมาโดนระเบิดนี่แหละจบ ตกกับดักซะน่าตายเลยทีเดียว ทีนี้เคลียร์ชาวบ้าน ไม่ต้องเปลืองไม่ต้องเสี่ยง ไปกวาด เป็นกล้วยปิ้งไป3ทีนี้ก็กลับไปช้อปปิ้งได้ตามสบาย ตามอัธยาศัย เจอเลื่อยไม่ต้องไปหล่อนครับภาคนี้ เลื่อยแม่งสู้ง่ายมาก ยิงหัวประมาณ4 เม็ดมันจะเซ ถ้ามันหันหลังเอามีดแทง ถ้ามันหันหน้าเอาตีนถีบ ง่ายๆ สิ่งบันดาลใจของมันไม่ใช่เหมือนอย่างที่เคย ทำลายตุ๊กตาไขลานซะ อย่าได้ยกโทษให้มัน หมายถึงหุ่นไขลานไอซาลาซ่านี่แหละ ผมยังยิงไม่หมดเลยวะ speedrun ล้วน แล้วก็แกะท่าบอสเลยไม่ค่อยได้แวะเท่าไหร่ ถ้าเจอก็จะยิงแล้วกัน ถ้าไม่เจอก็ข้าม เหมือนเดิม เน้นเนื้อเรื่องครับรอบนี้ ประตูทางไปกับดัก อยู่บนพื้น เสียบ เปิดตุ่ม จกกับดัก ระวังนิดนึง เผื่อพลาด ถึงโดนกับดักแล้วจะไม่เสีย HP ผมก็ไม่อยากโดนอยู่ดี ในห้องน้ำตัวหนึ่งยิงกรอกหน้าแม่ง <laughs> นั่งขี้เพลินเลยนะมึง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมเก็บของ ดินปืนตั้ง2ตลับ โอเค ไป
Not too shabby.
ไอ้หลังนี้ดูดีสุดเว้ย กุญแจดอกเล็ก
Someone has shown up their neighbors.
ไม่โคโลโคโซเหมือนบ้านหลังอื่น บ้านหลังอื่นนี่เป็นซาก
Old photos.
ภาพถ่ายเก่า ผมจะเดินสำรวจให้ทั่ว ในเก๊ะ สมุนไพรสีแดง บนชั้นวางมีระเบิดมือที่ไม่เฮฟวี่1ลูก เงิน ตรงนี้รหัสคำใบ้อยู่ชั้น2แต่ผมจำได้ ใบไม้หมู เด็ก โอเค ได้มาแล้วลูกแก้วคริสตัล ทีเนี้ย หลบหลังโต๊ะ มันจะทำอะไรมึงไม่ได้ถ้ามึงยืนอยู่หลังโต๊ะ เอาดิ มาจับกูเลย <laughs> ยิงด้วยปืนสั้น หล่อๆ ภาพถ่ายเก่าๆ ของสามีภรรยา ในที่สุดเลือดเนื้อของเรา ที่ได้ขอบคุณและซาบซึ้ง ไอ้เมนเดสป่ะวะ บิ๊กชีส ไอ้ตัวใหญ่ๆ ไอ้พี่บึกที่มันโยนเราอะ ผมว่าใช่ หน้าถูกกาออก แต่นี่เป็นบ้านของมัน สมุนไพรสีแดง คำใบ้ อิลูมินาโดสบทที่ 4 วรรค 3 เพื่อเป็นการแสดงความเคารพอย่างยิ่งใหญ่ต่อผู้เป็นนาย เหล่าผู้คนจะมอบสิ่งล้ำค่าที่สุดของตน ชาวไร่จะมอบพืชผลที่ดีที่สุด คนเลี้ยงหมูจะมอบหมูตัวที่แข็งแรงที่สุด ขอทานจะยอมมอบลูกอันเป็นที่รักยิ่ง นายท่านเห็นสิ่งนี้และปลื้มใจ มันคือคำใบ้ของไอ้ตู้ด้านล่างนะครับ ที่ผมเพิ่งปลดไป เอาลูกแก้วใส่ หมุนให้ตรง กลับด้าน เป๊ะ เล่นรอบแรกกูนั่งหมุนอย่างนานอะ โคตรงง พอจับทางได้แล้ว โอ้ easy บันทึกหมู่บ้าน ฉบับที่ 3 10 ตุลาวันนี้อากาศแปลกๆ ต้นข้าวเหี่ยวแห้ง เหล่าวัวก็ซูบผอม 8 ธันวาคม เริ่มจะเข้าภาวะอดอยาก ซึ่งก็จริงไม่รู้จะทำเกษตรไปทำไม แต่คำสั่งจากท่านลอร์ดเซตเลอร์ถือเป็นที่สุด 30 มกราคม มีคนหิวตายจากการขาดอาหารไป 30 ศพ วัว 5 ตัวถูกเชือด 11 มีนาคม ผู้ใหญ่บ้านเรียกรวมเพื่อคัดคน 6 คนไปส่งให้ท่านลอร์ดเซตเลอร์ เมษายน วันนี้ 8 คน วันต่อมาอีก 4 วันต่อมาอีก 11 มีคนนอก 2 คนหลงทางเข้ามาในหมู่บ้าน เราพาตัวไปที่แท่นพิธีกรรม วันนี้ไม่ต้องมีการไล่ชาวบ้านออก น่าจะหมายถึงเพื่อนแอชลีย์ที่ถูกบูชายัญไปก่อนหน้า รูปไอ้ลอร์ดแซดเลอร์ ไอ้สารเลวของที่นี่ ตู้ ต้องให้แอชลีย์ปีนขึ้นไป ดึงลงมาก่อนแล้วกัน ไม่รู้จะได้กลับมาเอาไหมนะ แต่ว่าทำไว้ก่อน ลดบันไดลงมา แล้วก็หยิบกระสุน เปิดเก๊ะ หยิบกุญแจ เรียบร้อยได้ละ กุญแจหมู่บ้าน และพ่อมึงก็มา ซัดไปก่อนเลย3 เม็ด แต่ก็โดนถีบอยู่ดี ปืนล่วง จริงๆควรจะลั่น เฮ้ย ห้ามหยิบ ขวาคอ โคตรโหด ยังไงก็สู้ไม่ได้
Your blood has accepted the gift.
เลือดของเจ้ายอมรับพรที่ประทานแล้ว และก็มีสาวชุดแดง มายิงช่วย มันไม่เป็นไรหรอกแต่ยิงเรียกร้องความสนใจ ปล่อยลีออน เอด้านั่นเองนะครับ เหมือนต้นฉบับเลย แม่ยังห่วงรอ เก็บหมวกแล้วก็เดินไป เอ้ยทำไมมันเลี้ยงไข่กูวะ มันจะเอามึงเป็นพวก ให้กลายเป็นสาวก
Gift?
รับพรอย่างนั้นเหรอ
Blood?
เลือดกูเนี่ยนะ ลีออนยังไม่เข้าใจครับ เพราะโดนฉีดตัวอ่อนตอนหมดสติ จบ chapter เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตให้ดูของในกล่องก่อนนะ ของพวกนี้ผมจะไม่ใช้นะครับ แล้วก็จะไม่ขายด้วย เพื่อความเท่าเทียม ของคนที่ไม่ได้ซื้อ Deluxe แล้วก็ยังเล่นไม่จบแต่ผมขอแขวน charm แล้วกัน เพราะมันให้มาเลย ปลดไม่ยาก แล้วก็กระเป๋าขอใช้ drop gunpowder เพิ่ม มันเปลี่ยนได้ อะไรที่ผู้เล่นเล่นได้ผมใช้ อะไรที่เหนือกว่านั้นผมจะไม่ทำ โอเค ตัดจบตาม chapter ครับผม สวัสดีครับ